สวัสดีครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์นักเรียนคนล่าสุดของทาง MODIFY WATCH นะครับเดี๋ยวมาทำความรู้จัก น้องเลิศกันนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเราทำงานทางด้านไหนและทำไมถึงมาเรียนซ่อมนาฬิกา
ครับก็ปกติก็ทำบริษัทอยู่ครับแล้วก็ มาหาอาชีพที่สองครับ
อืม
ก็สนใจมาเรียนเป็นช่างนาฬิกา
อืม
ครับ
ทีนี้ เข้าใจว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมีความรู้ เรื่องการซ่อมนาฬิกาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ เป็นศูนย์เลยครับ
ศูนย์เลย
ครับ
<laughs> แล้วเป็นไงบ้างครับมาเรียนที่นี่
ก็ โอเคขึ้นเยอะเลยครับเพราะอาจารย์ก็ สอนแบบประกบ
อืม
ตลอดครับก็
ครับ
ค่อนข้างที่จะโอเคมาก
หลังจากที่ได้เข้ามาสัมผัส ศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องการซ่อมนาฬิกาแล้ว รู้สึกไงบ้างครับว่าเอ้ยมันเป็นอาชีพได้ไหมหรือว่าเรามีแผนในอนาคตยังไงบ้างครับ
ครับรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพได้ครับแล้วก็
อืม
รู้สึกชอบนาฬิกามากขึ้นครับ
อืม
ครับ
ครับ แล้วบรรยากาศการเรียนการสอนของที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็flexible ครับแล้วก็เป็นกันเองมากครับน่าเรียนครับ
อืม ครับผม ทีนี้ แปลว่าหลังจากที่เรามาเรียนเนี่ยเรามี plan ที่จะทำเป็นอาชีพที่สองถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
ก็คืออาจจะเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไร คือเหมือนกับเปิดโอกาสให้ตัวเองมาเรียนรู้ทักษะใหม่ๆแล้วก็เปิด ประตูอีกบานหนึ่งขึ้นมาในชีวิตเพื่อเป็นเหมือนกับเป็นทางเลือกให้ชีวิตเราคือผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าทุกวันนี้
ใช่ครับ
คือคนที่มีงานหลักอยู่แล้วเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยก็ การมีอาชีพที่สองที่สามเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องจำเป็นเพราะว่าบางครั้งเราก็ อยากจะมีรายได้หลายๆทางซึ่งการมาเรียนซ่อมนาฬิกาเนี่ยหนึ่งคือลงทุนไม่ได้สูงนะครับ ก็คือสองก็คือว่ามันจะทำให้เรารู้ว่า คือเราชอบหรือไม่ชอบอยากไปต่อหรือว่า <clears throat> ไม่อยากไปต่อนะครับอันนี้ก็จะเป็นทางเลือกที่ดี ในการที่เราได้มาลงเรียนจริงๆนะครับก็อยากจะให้ คุณเลิศฝากถึงคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่แล้วก็ ยังลังเลสนใจว่าเอ้ยจะมาเรียนดีหรือไม่มาเรียนดีครับ
อ๋อก็ตัดสินใจได้เลยครับว่ามาเรียนดีกว่าครับก็มีทั้งอาจารย์มีทั้ง staff ทุกคนดูแลดีมากครับ ก็มีอะไรก็ถามได้ทุกอย่างเลยครับ
ครับเห็นคุณเลิศบอกมีแผนที่จะเรียนต่อคอร์สขัดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อันนี้เป็นคอร์สที่จำเป็นนะครับสำหรับคนที่เชื่อว่าหลายคนมาเรียนซ่อมเครื่องแล้วอยากจะได้ไปทำกิจการเนี่ยก็แนะนำให้มาเรียนขัดด้วยนะครับวางแผนการเรียนมาเพราะว่า คอร์สขัดเนี่ยเป็นคอร์สที่หาเงินได้เร็วแล้วก็เห็นผล ด้วยตาเลยนะครับก็คือลูกค้าเนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดเราจะประกอบกิจการทางด้านนี้เนี่ยงานขัดเป็นอะไรที่ คือเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแล้วก็ใช้เวลาสั้นในการได้เงินด้วยนะครับบางทีลูกค้ามาที่ร้านเนี่ยคือมาแล้วก็อยากจะรอรับชิ้นงานเลยนะครับซึ่งถ้าเรามีเครื่องขัดมีหัวขัดต่างๆแล้วก็มีทีมงานที่ขัดได้เนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องนี้มากก็คือมาปุ๊บให้บริการลูกค้าได้ทันทีแล้วก็ลูกค้าที่มาใช้บริการก็ happy นะครับถ้าเกิดเรามีความพร้อมทางด้านนี้แล้วก็คืนทุนไวมากนะครับ คือต้องบอกเลยคอร์สขัดเป็นคอร์สที่คืนทุนไวที่สุดนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยงานซ่อมเนี่ยบางทีคืออาจจะต้องใช้เวลานะครับเช่นมาซ่อมแล้วอาจจะไม่จบ อย่างเงี้ยครับก็อาจจะต้องมีกลับมาแก้รอบ2รอบ3แต่ถ้างานขัดเนี่ย จบตั้งแต่วันแรกเลยนะครับผม ก็ฝากไว้เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ สนใจเรื่องของศาสตร์เรื่องของการซ่อมนาฬิกาพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เราเปิดรับตลอด นะครับ ลูกศิษย์คนไหนที่หรือคนสนใจคนไหนที่อยากจะมาเรียนรู้ศาสตร์ของการซ่อมนาฬิกาเนี่ยเราก็มีหลากหลายคอร์สนะครับก็ฝากไว้เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับก็เข้าไป www.modify-watch.com นะครับผม มีรายละเอียดข้อมูลคอร์สเรียนต่างๆตารางเรียนสามารถเข้ามาดูตารางเรียนได้แล้วก็สมัครเข้ามาได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณเลิศมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ